ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมา ทบทวนนะครับเรื่องสัญลักษณ์แทนการบวกนะครับ ก็กติกานะครับครูอยากจะ ให้นักเรียนเนี่ยดู โจทย์นะครับ แล้วก็ลองทำก่อน เสร็จแล้ว ก็ ค่อยเปิดเฉลยวิธีทำนะครับ เราไปเริ่มที่ข้อ 1 กันเลยนะครับ ข้อที่ 1 นะครับ จงหาค่าของซิกมา 3i เมื่อ i เท่ากับ 1 ถึง 5 นะครับ อันนี้ก็มีสูตรรองรับนะครับ แต่ว่า พจน์ที่ให้ทำเนี่ย ให้ทำพจน์ที่ 1 ถึงพจน์ที่ 5 เท่านั้นเอง ฉะนั้นเราก็น่าจะ หาด้วยการทำโดยแปลความหมายได้นะครับ พจน์ที่ 1 ก็คือ3คูณ1 พจน์ที่ 2 ก็คือ3คูณ2 พจน์ที่ 3 ก็คือ3คูณ3 พจน์ที่ 4 ก็คือ3คูณ4 แล้วก็จบที่พจน์ที่ 5 นะครับ เป็น3คูณ5 นะครับ คิดเลขแล้ว นะครับ 3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 นะครับ บวกแล้วก็จะได้เท่ากับ 45 เป็นไงนะครับ <coughs> ง่าย 1 ง่ายจริงๆด้วย แต่ง่ายไม่ได้แปลว่าง่ายนะครับ ง่ายแปลว่ามอง เพียงขั้นตอนเดียวก็สามารถ ทำได้ <coughs> ต่อไปนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ข้างในของซิกมาเนี่ยเป็นการคูณกันเป็น i กำลัง2คูณกับ i ลบ3นะครับ ก็น่าจะมีวิธีการที่ซับซ้อนบางอย่าง เพียงแต่ว่าเขาให้ทำแค่ 4 พจน์ ดังนั้นครูก็ยังจะยืนยันที่จะทำด้วยวิธีแปลความอยู่นะครับ <coughs> แทนค่า 1 ลงไปก็จะเป็น 1 กำลัง2นะครับ คูณกับ1ลบ3บวกกับ2กำลัง2นะครับ คูณกับ2ลบ3บวกกับ3กำลัง2คูณกับ3ลบ3นะครับ แล้วก็บวกกับ4กำลัง2คูณกับ4ลบ3นะครับ โอเค เสร็จแล้วคิดเลขกันดีกว่านะครับ ก็จะได้ 1 คูณกับลบ2บวกกับ4คูณกับลบ1บวกกับ9คูณกับ0บวกกับ16คูณกับ1นะครับ ก็จะได้ลบ2บวกกับลบ4บวกกับ0แล้วก็บวกกับ16รวมกันหมดก็จะได้10พอดี <coughs> ข้อถัดไปนะครับ ปานกลางก็ไม่ได้ว่าแปลว่าปานกลางนะครับ แล้วก็ไม่ได้แปลว่ายากหรือแปลว่าง่าย แต่ปานกลางคือต้องคิดนิดหน่อย หนึ่งตลบแล้วจึงจะทำได้นะครับ โอเค ถ้านักเรียนมองตัวนี้นะครับ ก็เป็น 1กำลัง2บวกกันจนถึง 10กำลัง2ซึ่งทำปกติเลยก็ได้นะครับ แค่ 10 พจน์เอง แต่ว่าข้อนี้เราจะลองทำด้วยการใช้สูตรนะครับ ถ้านักเรียนมองดีๆนะครับ ข้อนี้มันก็จะเป็นซิกมา i กำลัง2โดยที่ i เริ่มจาก 1 นะครับ จนถึง 10 นะครับ นักเรียนจำสูตรได้ไหมครับ สูตรไว้ตรงนี้แล้วกันนะ สูตรซิกมา i กำลังสองเมื่อ i มีค่าเท่ากับ 1 จนถึง n เนี่ย สูตรว่า n คูณ n บวก 1 คูณ 2n บวก 1 ส่วนด้วย 6 นะครับ ทีนี้มาตรง ข้อของเราบ้างนะครับ ข้อของเรา n ก็เป็น 10 นะครับ n บวก 1 ก็เป็น 11 2n บวก 1 ก็เป็น 21 หารด้วย 6 นะครับ ก็คิดเลขดีๆนะครับ คิดแล้วก็จะได้ 385 นะครับ ข้อถัดมานะครับ ปานกลาง 2 นะครับ เราก็ มองภาพแล้วเป็น 1กำลัง3บวกถึง 7กำลัง3ใช่ไหมครับ บวกสดก็ได้นะครับ ถ้ามีเครื่องมือ นะครับ แต่จะใช้สูตรก็ได้ i กำลัง3เท่ากับไม่ใช่ อันนี้ ตีความก่อน นะครับ บวก i กำลัง3นะครับ ตั้งแต่ 1 ถึง 7 นะครับ สูตร i กำลัง3เมื่อ i เท่ากับ 1 ถึง n นะครับ สูตรว่า n คูณ n บวก 1 ส่วน 2 นะครับ ทั้งหมดกำลัง2โอเค มาข้อของเราบ้าง n ของเราก็คือ 7 นะครับ n บวก 1 ก็คือ 8 แล้วก็ส่วน 2 ทั้งหมดกำลัง2นะครับ ก็คิดเลขนะครับ2ตัด 8 ได้ 4 7 4 28 28กำลัง2นะครับ ก็คิดเลขแล้วก็จะได้ 784 นะครับ ยังไง ตรวจสอบการคิดเลขของครูด้วยนะครับ อาจจะมีที่ผิดพลาดได้ ปานกลาง 3 นะครับ โจทย์ให้หา S8 นะครับของอนุกรมนี้ นะครับ มันก็คือซิกมานะครับ ตั้งแต่ตัวที่ 1 ถึงตัวที่ 8 นะครับ โดยแปลงพจน์ทั่วไปเนี่ยให้เป็น i นะครับ พอแปลงเป็น i ก็จะเป็น i คูณกับ i บวก 1 ยกกำลัง2นะครับ จะใช้การแปลความก็ได้นะครับ แต่ว่า ข้อนี้ลองใช้สูตรดีกว่า นะครับ แต่ใช้เลยไม่ได้นะครับ เพราะว่าซิกมาไม่มีสมบัติการคูณนะครับ เราก็เลยต้องกระจาย ครับ กระจายครั้งที่ 1 ก็คือกำลัง2นะครับ ได้หน้ากำลัง2บวก2หน้าหลัง บวกหลังกำลัง2นะครับ ก็ยังอยู่ในรูปการคูณอยู่ดี นะครับ ยังอยู่ในรูปการคูณอยู่ดี ก็ต้องกระจาย i คูณเข้าไปอีกทีนึง นะครับ i คูณ i กำลัง2ได้ i กำลัง3 i คูณ 2i ได้ 2i กำลัง2 i คูณ 1 ได้ i จากนั้นก็ ทำตามสูตรของมันนะครับ เริ่มจากกำลัง3ก่อน ก็ได้ n คูณ n บวก1ส่วน2ยกกำลัง2นะครับ บวกด้วย สัมประสิทธิ์2นะครับ แล้วก็สูตร i กำลัง2 i กำลัง2ก็8แล้วก็9แล้วก็ 2n บวก1ก็จะเป็น17ส่วน6นะครับ แล้วก็ i ก็จะเป็น8คูณ9ส่วน2นะครับ ครู ขออนุญาต กดเครื่องคิดเลขนิดหน่อย <laughs> นะครับ กดแล้วก็ได้ 1,740 เป็นคำตอบ โอเค ต่อไปนะครับ ปานกลาง4นะครับ ตั้งใจ ตกแต่งโจทย์ให้ดูน่าตกใจ นะครับ เมื่อหายตกใจแล้วนะครับ เราก็มาแปลความหมาย นะครับ ว่า อนุกรมนี้ยังไงกันแน่ นี่คืออนุกรมอนันต์นะครับ เพราะว่า หาผลบวกจนถึง infinity เลยนะครับ แทนค่า i นะครับ เป็น 1 2 3 เพื่อดู รูปร่างหน้าตาของมัน แล้วก็จะได้แก้ปัญหาต่อไป แทนค่า i เป็น 1 นะครับ1ลบ1ได้ 0 2ส่วน3กำลัง0นะครับ ก็เหลือเป็น 1 3คูณ1ก็ได้ 3 พจน์แรกเป็น 3 นะครับ พจน์ที่ 2 แทนค่า 2 ลงไป ก็จะเป็น2ลบ1ได้ 1 ก็เป็น2ส่วน3กำลัง1คูณกับ3นะครับ3ตัด3ก็เลยเหลือ ถัดมานะครับ แทนค่าตัวที่ 3 ก็แทนด้วย 3 3ลบ1นะครับเป็น 2 ก็เป็น 2กำลัง 2 ได้ 4 นะครับ ส่วน 3กำลัง 2 ได้ 9 ตัดกับ 3 ตัวหน้าเป็น 3 นะครับ ตัวถัดมาก็ 8 ส่วน 339 นะครับ ก็เป็นอย่างนี้เลยไป ถ้านักเรียนสังเกตให้ดีนะครับ อนุกรมนี้นะครับขยับ ด้วยการคูณ นะครับด้วยการคูณทีละ2ส่วน3นะครับดังนั้นเป็น อนุกรมเลขาคณิต นะครับ ที่มีค่า r เท่ากับ2ส่วน3นะครับ2ส่วน3อยู่ในห้วง ค่าสมบูรณ์น้อยกว่า1นะครับก็สามารถใช้ สูตร a1 ส่วน1ลบ r ได้นะครับ ฉะนั้นอันนี้เราก็ เขียนในรูปซิกมาก็จริงแต่ว่าคำถามกลายเป็น ผลบวกอนุกรมอนันต์นะครับ a1 คือเลข3 1ลบ r r คือ2ส่วน3นะครับ ก็ได้3ส่วน1ส่วน3นะครับ แล้วก็ได้3คูณ3ส่วน1นะครับได้9ในที่สุด โอเคนะครับฉะนั้นอย่าเพิ่งกลัวรูปร่างหน้าตานะครับ คนมีหนวดอาจจะใจดีก็ได้นะครับ ต่อไป ปานกลาง5นะครับ ปานกลาง5เนื่องจากทำปานกลาง4มาแล้วนะครับเราก็จะ พอเห็นสไตล์โจทย์ เราก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับหาว่าตัวแรกเลขอะไร นะครับแทน i เป็น1นะครับ ได้1ส่วน2แทน i เป็น2นะครับให้ระมัดระวังเรื่องการคูณด้วยลบ ด้วยนะครับเครื่องหมายลบนี่ต้องระวัง เมื่อ i เป็น2นะครับก็จะได้ลบเศษ1ส่วน4เมื่อ i เป็น3นะครับได้บวกเศษ1ส่วน8แล้วก็ลบเศษ1ส่วน16เป็นอย่างนี้เรื่อยไป นะครับ ก็จะพบว่าอันนี้เป็นอนุกรม เลขาคณิตนะครับ ซึ่งมีค่า r เท่ากับติดลบ1ส่วน2นะครับ อยู่ในห้วงค่าสมบูรณ์ไม่เกิน1สามารถใช้สูตรได้ สูตรผลบวกของอนุกรมอนันต์นะครับสูตรว่า a1 ก็1ส่วน2ส่วนด้วย1ลบ r นะครับ r ก็คือลบ1ส่วน2นะครับเครื่องหมายลบซ้อนนะให้ระวังด้วยนะครับ ก็เป็น1ส่วน2ครับส่วนด้วย1บวก1ส่วน2นะครับได้3ส่วน2นะครับ เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนคิดแล้วก็จะได้เศษ1ส่วน3เป็นคำตอบ ต่อไปข้อปานกลาง 6 แลว่าจะไม่ใช่ ตัวอย่างข้อสอบซิกมาซะแล้ว เป็นตัวอย่างข้อสอบอนุกรมอนันต์ซะมากกว่า นะครับ อันนี้ก็ ไม่พูดพร่ำทำเพลง แปลความก่อนเลยนะครับ แทนค่า i ด้วย 1 นะครับ แทนค่า i ด้วย 1 ได้ ใน2ส่วน1แฮะ แปลกๆแล้วนะ แทนด้วย 2 นะครับ ได้3ส่วน3แทนค่า 3 ได้4ส่วน9แทนค่า 4 ได้5ส่วน27นะครับ บวกไปเรื่อยๆ โอเค นะครับ จะเห็นว่าเป็นอนุกรมนอกแบบนะครับ ซึ่ง ตัวเศษเป็นเลขคณิต ตัวส่วนเป็นเลขาคณิต นะครับ มีวิธีการแก้ปัญหานะครับ แต่ว่าใช้สูตรอนุกรมเลขาคณิตโดยตรงไม่ได้ นะครับ นักเรียนหา ตัวเลขที่เหมาะสมมาคูณนะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับ เลขที่เหมาะสมก็เป็นเลข3นะครับ หรือเป็นเลขที่เป็นพหุคูณของ3เลขอะไรก็ได้ แต่3นี่น่าจะง่ายสุด3คูณ2ได้6 3คูณ1ได้3 3คูณตัวถัดมานี่ตัดกับ9นะฮะ ก็เป็น4ส่วน3ตัวถัดมาก็เป็น5ส่วน9นะ เป็นอย่างนี้เรื่อยไป ขออนุญาตตั้งชื่อ อันนี้เป็นสมการที่1 อันนี้เป็นสมการที่2นะครับ เรานำสมการที่2ตั้ง แล้วก็ลบสมการที่1นะครับ ก็จะได้3 3 s t ลบ t นะครับ <laughs> ก็จะได้2ลบ s t นะครับ ก็ได้2 s t เท่ากับนะครับ ก่อนจะลบเราไล่สายตานะครับ เศษส่วนเท่ากันเนี่ย ก็เอามาลบกัน พอเป็นอย่างนี้ก็เลข6ไม่มีคู่ลบนะครับ ก็เขียนเลข6มาก่อน เพราะว่าสมการที่2เป็นตัวตั้ง ต่อไปก็3ลบ2ได้1 4ส่วน3ลบ3ส่วน3ได้1ส่วน3 5ส่วน9ลบ4ส่วน9ได้1ส่วน9นะครับ ตัวถัดไปก็1ส่วน27เป็นแบบนี้เรื่อยไป นะครับ สังเกตให้ดีจะเห็นว่ามีบางส่วนนะครับ เป็นอนุกรมเลขาคณิต นะครับซึ่งมีค่า r เท่ากับเศษ1ส่วน3แสดงว่าตรงส่วนบางส่วนนั้นน่ะก็สามารถใช้สูตรเลขาคณิตได้ นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นบางส่วนก็ตาม a 1เป็น1ส่วน1ลบ r นะครับก็จะเท่ากับ6บวกด้วย1ส่วน2ส่วน3นะครับ ก็เป็น6บวก3ส่วน2 6 2 12ก็เป็น15ส่วน2อย่าเพิ่งรีบตอบนะฮะอย่าเพิ่งรีบตอบเพราะว่า ตัวต้นที่เราเขียนมันดันเป็น st เนี่ย2 st นะฮะ เท่ากับ15ส่วน2ดังนั้น นะครับ st หรือว่า ซิกมาของเราที่ต้องการหาของข้อนี้นะครับก็จะเท่ากับ15ส่วน4ครับแน่ โอเคนะครับเราเหลืออีก2ข้อเท่านั้นนะครับ ข้อยากก็ไม่ได้แปลว่ายากนะครับข้อยากแปลว่าหลายขั้นตอนแต่หลายขั้นตอนแล้วจะยากหรือจะง่ายก็แล้วแต่ประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ โอเคนะครับ ข้อนี้ต้องไปรื้อฟื้นนะครับเรื่อง FOF ก่อนนะครับ FOFX เท่ากับ เอา fx ไปแทนค่าใน fx นั่นเอง นะครับ ในที่นี้นักเรียนก็เลยต้องแทนค่า x ลบ1ใน fx ซะนะครับ เมื่อแทนค่าไปแล้ว ก็จะได้ x ลบ1ลบ1นะครับหรือ จริงๆคือ x ลบ2นั่นเองแน่ลีลามากเลย ต่อไปนะครับโจทย์ต้องการ FOF n กำลังสองใช่ไหมครับ ฉะนั้นอะไรที่มันเป็น x แล้วก็เปลี่ยนเป็น n กำลังสองซะในบัดดลนะครับ โอเค ดังนั้นสรุปแล้วนะครับโจทย์อยากให้เราหาซิกมา n กำลังสองลบ2เมื่อ n มีค่าเริ่มที่10นะครับถึง30นะครับ ก็เล่นกันไปตามสูตรแต่ว่าข้อควรระวังนะครับ มันไม่ได้เริ่มที่1มันเริ่มที่10และก็ไม่มีสูตรรองรับด้วยสูตรที่เริ่มที่10มันไม่มี นั้นวิธีแก้เกมก็คือ เราก็เริ่มที่1นั่นแหละ นะครับถึง30แต่แน่นอนเราต้องมีสติ และก็รู้ว่าสิ่งที่เราทำมันเกิน ก็ลบ อันที่ขาด นะครับ ลบอันที่ขาด เฮ้ยไม่ใช่ลบอันที่เกิน <laughs> ลบอันที่เกินครับ อะไรเกินมา อะไรเกินมา เอาอันนี้ลืมเท่ากับ อะไรเกินมาก็เกินตั้งแต่ตัวที่1ถึงตัวที่9นะครับเพราะว่าเขาต้องการตัวที่10ด้วย นะครับ เสร็จแล้วก็ ว่ากันไปตามสูตรนะครับสูตร n กำลัง2ก็3ก็ n นะ แล้วก็ n บวก1นะก็เป็น31 2n บวก1ก็เป็น61ส่วนด้วย6นะครับแล้วก็ลบ2จำนวน30ตัว นะครับอันนี้เป็นก้อนซิกมาแรก แล้วก็ลบก้อนซิกมาหลังนะครับn เป็น9นะครับ9แล้วก็10 9 2 18ก็เป็น19ส่วน6ลบ2จำนวน9ตัว นะครับแล้วก็น่าจะ ต้องขออนุญาตใช้เครื่องคิดเลขอีกครั้งนะฮะ แล้วก็ ไม่แน่ใจด้วยว่ากดถูกไหมยังไงนักเรียนช่วย นะครับตามมา ตรวจคำตอบด้วยนะว่าถูกไหมนะครับ อันนี้ครูก็รีบๆกดเหมือนกัน นะครับมาครับข้อสุดท้ายนะฮะ ให้หาลิมิตของตัวนี้นะครับ นักเรียนที่ รีบนะครับแล้วก็ไม่รอบคอบอาจจะมองว่าเนี่ยตัวบนเป็น n กำลัง4นะฮะ ตัวล่างเป็น n กำลัง3นะครับ บนมากก็เลยตอบหาค่าไม่ได้ ซึ่งก็ ถูกในบริบทที่ไม่ระวังนะครับ <laughs> สิ่งที่ต้องพิจารณาก่อนก็คือว่าเจ้า เลขตัวล่างเนี่ยยังบวกไม่เสร็จนะครับ แล้วก็ตอบอีกหนึ่งคำถามก็คือว่า <laughs> ไหนว่าครูจะทวนเรื่องซิกมาแต่ว่าถามเรื่องลิมิตเฉยนะครับก็นี่แหละบรรทัดนี้นี่แหละคือซิกมานะครับ โอเคนะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นผลบวกของ i กำลัง3ที่มันยังทำไม่เสร็จไง เราก็เลยต้อง ทำซะให้เสร็จนะครับข้างบนดูดีแล้วก็เป็น n กำลัง4บวก1นะครับ ข้างล่าง ดูแล้วเป็นซิกมา i กำลัง3ใช่ไหมล่ะครับสูตรซิกมา i กำลัง3ก็จะเป็น n คูณกับ n บวก1นะครับส่วน2นะครับแล้วก็ ทั้งหมดกำลัง2ฉะนั้นถามใหม่ครับว่า ข้างบนกับข้างล่างมากกว่า น้อยกว่าหรือว่าเท่ากันนะครับ ก็ปรากฏว่านะครับ n ตัวบนกำลัง4นะครับ n ตัวล่างเนี่ย n คูณ n ได้ n กำลัง2ใช่ไหมครับแล้วก็กำลัง2นี้อีกทีก็กำลัง4เท่ากัน นะครับถ้าเท่ากันแล้วก็นำสัมประสิทธิ์มาตอบใช่ไหมครับ สัมประสิทธิ์ตัวบนก็คือ1นะครับ สัมประสิทธิ์ตัวล่างเห็นไหมครับ1ส่วน2ใช่ไหมครับแล้วก็กำลัง2นะครับก็เป็น1ส่วน4นะครับดังนั้นคำตอบที่แท้จริงก็คือ4นะครับ ก็อย่าลืมทบทวนบ่อยๆนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับการ สอบที่จะมาถึงนะครับ ก็วันนี้ น่าจะเพียงพอแล้ว10ข้อนะครับก็ขอจบเพียงแต่เท่านี้ นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ